ลงเกม PlayStation 1 เองในเครื่องเกมพกพาตระกูล PowKiddy นะครับ อย่างในคลิปนี้ผมจะใช้ PowKiddy X55 กับ PowKiddy X39 Pro นะครับ ซึ่งเกมพวกนี้นะฮะ ถึงแม้ว่ามันจะมีเป็นหมื่นเกม แต่บางครั้งเนี่ยมันมีเกมที่เราอยากเล่นนะฮะ แต่ว่าเขาไม่ได้ใส่มาให้ เราก็ลงเองครับ ซึ่งวิธีการเนี่ยก็ไม่ได้ยุ่งยาก มีมือถือเครื่องเดียวก็ทำได้ครับ เพราะว่าเครื่องเกมนะครับ ไม่ว่าตระกูลไหนเขาก็ใช้ SD card ในการเก็บเกมนะครับ ถ้ามือถือของเพื่อนๆนะ สามารถมีช่องเสียบ SD card นะครับ ก็สามารถเอามาเสียบกับมือถือได้เลย แต่ถ้าไม่มีนี่ครับ OTG ไม่แพงครับ ตัวนี้ไม่ถึง100 77 บาทเองนะครับ เราก็สามารถเอามาไว้ในการเสียบ SD card แล้วก็ทำการติดตั้งตัวเกมเองผ่านมือถือได้เลย ตอนสำคัญไม่ใช่การลงนะครับ การลงเนี่ยมันง่ายมากขั้นตอนสำคัญคือการเอา SD card ออกจากเครื่องยังไง ไม่ให้ SD card เสียหาย ไฟล์เกมไม่เสียหายนะครับ ให้เราทำการปิดเครื่องเกมก่อน ถ้าใครใช้ X39 Pro นะครับ PowKiddy X39 Pro ให้กดปุ่ม power ค้างนะครับ เดี๋ยวเขาจะ bye bye ไป แบบนี้คือปิดแล้ว ส่วนเจ้าใครใช้ X55 นะครับ ให้กดปุ่ม start นะครับ แล้วก็เลื่อนเมนูนี้มา ตรงนี้มันแบบมันจะเหมือนคอมนะครับก็เป็น Linux นะครับนี่ก็จะมีเมนูเยอะให้เราเลือกที่ shutdown นะ แล้วก็ตอบ yes ไปอีกทีหนึ่งนะครับ ให้เครื่องเขาดับนะครับ ทีนี้ SD card เนี่ย ถ้าเป็น X39 หรือเครื่องเกมที่มันมี SD card ช่องเดียว ตอนนี้ไม่มีปัญหา เพราะตัวที่เป็นตัวระบบของเกมเนี่ยเขาอยู่ในหน่วยความจำเครื่องนะครับเพราะฉะนั้นการ์ดเดียวๆที่มา มันก็จะเป็นการ์ดเกมเลย แล้วก็เอาเนี้ยไปใส่มือถือหรือ OTG นะครับ ปัญหาก็คือเจ้าเครื่องเกมบางรุ่น เช่น X55 อย่างเงี้ย มันมี SD card 2 อัน ทีนี้จะรู้ได้ไงว่าอันไหนเป็นของเกม อันไหนเป็นของตัวระบบนะครับ ให้สังเกตหน่วยความจำมันครับนี่นะฮะ อย่างตัวนี้นะฮะ ช่องนี้ถ้ามันมีเนี่ย 16 จิกเอง อันนี้ไม่ใช่ที่เก็บเกมแน่นอนนะครับ เพราะนั้นให้สังเกตตรงนี้เอานะครับ ที่เก็บเกมเนี่ยมันจะมีขนาดใหญ่กว่า อย่างตัวนี้ที่ผมสั่งมาเนี่ยมัน 256 นะครับ เพื่อนๆก็สังเกตนะ ถ้าหน่วยความจำใหญ่ๆเนี่ยมักจะเป็นตัวที่เก็บเกม เพราะนั้นเอามาให้ถูกอันก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อมาให้เอา SD card นะครับเสียบเข้ากับมือถือ ถ้ามือถือของเพื่อนๆสามารถมีช่องใส่ SD card ได้นะครับ แต่ถ้ามือถือของใครแบบรุ่นใหม่ๆเหมือนผมนะ มันไม่มีนะฮะเราก็จะต้องใช้ตัวช่วยตัวนี้นะครับ อย่างผมใช้เนี่ยก็เป็นให้1นะฮะตัวนี้ราคา 77 บาทครับ เราก็เสียบ SD card ของเราเข้าไปนะครับ แล้วก็เปิดปลอกตรงที่มันเป็น Type C นะครับ แล้วก็เสียบ Type C ของตัว OTG นะฮะเข้ากับมือถือ มันจะเด้งแบบนี้ขึ้นมาเลยนะฮะ ตรงนี้ขึ้นอยู่กับแอปจัดการไฟล์ในเครื่องเรานะครับ หน้าที่ของเราก็กดตกลงไปครับ เขาจะเปิดมาแบบนี้นะครับ เราก็จะเห็นพื้นที่ต่างๆ เสียบไปอาจจะต้องรอสักพักหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ผมรออยู่ประมาณ 10-20 วินาทีนะครับ มันจะขึ้นตัวนี้มานะครับ disk img นะครับ เราจะเห็นนะครับว่ามีพื้นที่ว่างอยู่เท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ก่อนจะลงเกมแนะนำก่อนนะครับ ถ้ามันเต็มมากๆ ไปลบเกมบางเกมที่ไม่ต้องการทิ้งก่อนนะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะลงเกมไม่ได้ อย่างผมเนี่ยเหลือ 1.87 อันนี้ถือว่าพอครับ เพราะขนาดเกมที่ผมจะลงเนี่ยมันไม่ถึงนะครับ เราจิ้มเข้ามาที่ตัวหน่วยความจำ SD card ของเรานะครับ กดเข้ามานะครับเขาตัวแอปจัดการไฟล์เนี่ยก็จะทำการ browse เข้าไปที่ตัวนี้เราเลย นี่ครับ ข้างในตัว SD card ก็จะมีโครงสร้างมาแบบนี้เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นพวกชื่อเครื่องเกมอะไรต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีพื้นที่ที่มันใกล้จะเต็มแล้วผมแนะนำให้ไปลบเกมที่ ไม่อยากเล่นแล้วนะครับ เอาออกไปบ้างนะครับ แต่ระวังนะครับ มั่นใจจริงๆนะครับว่าลบแล้วไม่เอานะครับเกมนะเพราะลบไปแล้วเนี่ยมันจะหายไปเลยนะครับ แต่ของผมเนี่ยมีพื้นที่เหลือเฟือเพราะฉะนั้นผมก็จะไม่ลบอะไรนะครับ ผมจะดาวน์โหลดเข้าไปใส่เฉยๆเลยนะครับ ตรงนี้พอกดเข้าไปข้างในก็จะเห็นพวกชื่อเกมนะครับต่างๆอย่าง PSX นะครับเกม PS1 นะครับเรากดเข้ามาเนี่ยก็จะมีตรงนี้นะครับไฟล์พวกนี้นะครับก็คือหมายถึง 1 เกมเลยนะครับเพราะนั้นแนะนำว่าดูให้ดีนะครับว่าจะลบเกมไหนอย่าลบมั่วนะครับเกมจะหายนะครับเตือนแล้วนะครับอันนี้ก็ย่อไปนะครับไปหาโหลดตัวไฟล์เกมกันนะครับเข้าโคมมาผมแนะนำให้ 2 เว็บนะครับก็คือเว็บแรกนะครับเว็บนี้นะครับอีกเว็บหนึ่งก็เว็บนี้นะครับ แต่ผมจะชอบเว็บที่ 2 มากกว่านะครับเพราะว่า มันหาเกมง่ายนะครับช่อง search นะครับเราก็ใส่ชื่อเกมไปวันนี้ผมจะพาดาวน์โหลดเกมนี้ครับ Dragon Ball Z The Legend นะฮะตัวนี้ก็เป็นเกมสุดฮิตเลยนะฮะเขาเรียกว่า Dragon Ball ตะลุมบอลนะครับPS1 ใครไม่เคยเล่นแนะนำไปลองเล่นครับสนุกมากนี่ตรงนี้นะฮะถ้าผลลัพธ์ของเกมเราเนี่ยมันเยอะเกินไปนะครับก็ ใช้ฟิลเตอร์ตรงนี้ได้นะฮะนี่ที่ผมชอบเว็บนี้เพราะว่ามันมี all platform ให้เลือกผมจะหาเกม PS1 มาลง PS1 ก็คือเป็น PSX นะครับกดจึกไปนะครับ เลื่อนมาดูเห็นไหมฮะเหลือเกมเดียวแล้วนะครับไม่ได้ตาแล้วนี่นะฮะตัวนี้ ที่ชอบเว็บนี้นอกจากมันกรองตรงนี้ได้แล้วนะครับก็คือมันมี screenshot ให้เราเห็นด้วยนะครับเลื่อนมาดูข้างล่างนะฮะเขาก็จะมีบอกว่าเป็น region อะไรนี่เป็น Japan นะครับเห็น Fighting นะครับเราจะได้รู้ว่าเราดาวน์โหลดเนี่ยถูกเกมไหมนะครับนี่นะฮะตรงนี้ที่เราจะโหลดวิธีหาลิงก์ของมันก็มากดที่ตรงเป็นโชว์ดาวน์โหลดลิงก์ตรงนี้นะครับนี่นะฮะเขาก็จะโชว์ไฟล์มาแล้วนะครับ192เมกะไบต์นะครับก็อย่างที่ผมบอกตัวนี้เป็นไฟล์ 7-zip นะครับใครไม่มีนะฮะกดดาวน์โหลดนี้ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวสักครู่มันจะโหลดตรงนี้นะฮะไปอยู่ที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับเรากดนี้ไปนะครับเขาก็ดาวน์โหลดระหว่างที่รอเกมดาวน์โหลดนะครับไปดาวน์โหลดแอปนี้มาก่อนนะครับเอาไว้ใช้ในการแตกไฟล์ถ้าใครมีแล้วก็ไม่ต้องโหลดถ้าใครไม่มีนะครับก็ไปโหลดตัวนี้มานะครับ 7-zip โหลดฟรีนะครับจากใน Play Store เลยนะฮะกดติดตั้งเข้าไปนะครับ เมื่อลงแอปเสร็จแล้วนะครับให้เปิดแอปเข้ามาครั้งแรกก่อนเพราะจะต้องอนุญาตสิทธิ์นะครับเพื่อให้แอปสามารถทำงานได้ราบรื่นนะครับเดี๋ยวมันจะขอสิทธิ์ กด grant permission นะครับแล้วก็อนุญาตสิทธิ์ให้แอปเนี้ยสามารถทำการ นี่นะครับให้มันขึ้นมาอยู่หน้านี้นะแปลว่าเสร็จแล้วเสร็จแล้วเรามาที่ตัว เกมที่เราโหลดนะครับปกติแล้วถ้าเราดาวน์โหลดจากในมือถือ Android เนี่ยมันก็จะมาอยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนี่นะครับให้เรากดค้างนะครับเป็นการเลือกแบบนี้นะครับเสร็จแล้วให้กดตรงปุ่มเมนูของแอปจัดการไฟล์ที่เราใช้อย่างตัวที่ผมใช้เนี่ยมันจะอยู่ด้านล่างเป็นจุด3จุดนะครับมีคำสั่งแบบนี้ขึ้นมาให้เรากดที่เปิดด้วยนะครับเป็นการเลือกที่จะใช้แอป 7-Zip นะครับในการแตกไฟล์ให้เรากดที่ตัวไอคอน 7-Zip ตัวนี้นะครับ เขาจะขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะครับมีเมนูข้างล่างนะครับหน้าที่ของเรานะครับให้เราเลือกที่ extract นะครับก็คือเป็นการแตกไฟล์นะครับทีนี้จะแตกที่ไหนนะครับถ้าเรากด extract เนี่ยมันจะมีตรงนี้ขึ้น เราจะต้องไปเลือกที่ว่างนะครับ internal storage มันคือพื้นที่หน่วยความจำภายในมือถือ SD card ที่เราใส่ตรงนี้ SD card ที่เราใส่อยู่ที่ OTG เนี่ยมันคือ external storage นะครับให้เลือกให้ถูกนะครับกดเข้ามาที่ external storage มันจะขึ้นหน้าขาวแบบนี้นะครับมันไม่ได้ค้างนะครับมันกำลังทำงานอยู่รอนะครับรอสักพักหนึ่งจนกระทั่งเห็นตัวโฟลเดอร์นะครับ ตรงนี้ห้ามรอนะครับให้รอห้ามออกไปไหนห้ามย่อหน้าจอนะครับจนกระทั่งมันโหลดเสร็จนะครับมันจะเหมือนมือถือค้างแต่จริงๆมันไม่ค้างนะครับมันทำงานอยู่ให้รอจนโฟลเดอร์โชว์ขึ้นแบบนี้นี่ตรงนี้จะเห็นไหมว่าเป็น SD card ของเราเกมที่ผมดาวน์โหลดเนี่ยมันเป็นเกม PSX นะครับเพราะนั้นผมก็จะไปใส่ให้มันถูกโฟลเดอร์เวลาที่เราไปเล่นเกมเนี่ยมันจะได้ไม่แบบไม่สเปะสปะนะฮะเราก็หา PSX นะครับนี่นะฮะ PSX ก็คือ PS1 เนี่ยแหละนี่เห็นไหมกดเข้ามา PSX นะครับเข้ามาถูกเครื่องเกมแล้วเนี่ย เราก็กดปุ่มนี้ครับ extract here นะครับจึกนะฮะนี่ตรงนี้เขาก็จะขอ permission อะไรอีกกดไปนะครับ อนุญาต ตรงนี้กำลังแตกไฟล์ยังไม่เสร็จนะ เห็นไหมตรงนี้วิ่งอยู่นะครับ แนะนำว่าให้รออยู่หน้านี้เท่านั้นนะครับ ห้ามออก ห้ามย่อ ห้ามปิดจอนะครับ รอจนทุกอย่างเสร็จนะครับ ตรงนี้ให้ปล่อยมันวิ่งไป อ่ะ นี่นะครับ ถ้าเสร็จจะดูยังไง มีเครื่องหมายถูกบอก extract success ถ้าใครไม่ขึ้นแบบนี้แสดงว่าทำไม่สำเร็จนะครับ ไปทำใหม่ตั้งแต่แรกนะครับทำจนกระทั่งเป็นแบบนี้นะครับ เมื่อขึ้นหน้านี้แล้วเนี่ย เราปัดตรงนี้ทิ้งไปได้เลยนะครับ เพื่อให้มันหยุดการอ่านเขียน SD card ของเรานะครับ ข้อมูลเกมจะได้ปลอดภัยถ้าหลังจากนั้นเราสามารถดึงเจ้า OTG เนี่ยออกจากมือถือได้เลย แล้วเอาอันนี้ก็ไปใส่เครื่องเกมของเราครับ นี่ เอาใส่ผิดด้าน <laughs> อ่ะแล้วค่อยเปิดเครื่องเกมนะครับ เรียบร้อยแล้วนะฮะ เกมนี้เป็น PSX นะครับ เราก็ลองกดเข้าไปดูนะครับว่าเป็นยังไง นี่เห็นไหมฮะ มันจะมีโฟลเดอร์เนี้ยโผล่ขึ้นมาเห็นนะ ตัว Dragon Ball Z มาลองดูด้วยว่าเครื่องจะรันได้ไหมนะครับ กดจึ๊ก หน้าจอดำนะฮะ ลุ้นกันนะครับ โอ้ มีลุ้นครับมีลุ้น title ได้นะดูว่าเล่นได้ไหม เห็นไหมฮะวิธีการลงก็ไม่ได้ยุ่งยากเลยนะเกมนี้ใครไม่เคยเล่นอย่าไปลองนะครับ มันมากนะครับ Dragon Ball ตะลุมบอลครับ มันออกมา 2 แพลตฟอร์มนะครับ ก็คือ PS1 กับ Mega Drive นะฮะแต่ที่ PS1 เนี่ยจะเป็นที่รู้จักมากกว่า วิธีเล่นก็คือสะสมเกจพลังนะครับ แล้วเราจะได้ปล่อยท่าไม้ตาย ผมก็จะเป็นสีน้ำเงินนะฮะ นี่ฮะเพื่อเกจพลังได้เราก็จะได้ปล่อย พลังครับ เดี๋ยวบอลเกงกิบ้างครับ
全てのみんな、オラに元気を分けてくれ。
นี่เป็นไงเจะเบจิต้า กระบาลแยก